ทำไมไม่ยอมจบ ให้เธอได้คบใคร เลิกต่อแย่ได้ไหม เธอขอให้ฉันหยุดเสียที ยิ่งฟังยิ่งสั่น มันเหมือนฉันแย่สิ้นดี บอกเลิกแล้ว แต่วันนี้กลับทำเหมือนเสียดาย อยากจะขอโทษจริงๆ ก็ไม่รู้อะไรมาสิงในใจ ยิ่งดูเหมือนเขาและเธอคงรักกันจริง ยิ่งรู้เป็นไฟ เกิดอยากได้เธอขึ้นมา หวงวันเวลาของเราทันที กล้าทำทุกอย่าง ทุกทางที่มันไม่ดี ไม่คิดว่าผิดยังไง อยากให้เข้าใจอาการผู้หญิงคนหนึ่งที่ตามรังควานให้วุ่นวาย อยากได้ของที่เคยทิ้งไป อยากมีสิ่งนั้นในวันที่สาย แต่ไม่มีวันจะได้คืน